มาแล้วครับทุกคนครับเหรียญเจริญพรบนนะครับเหรียญกองบุญสร้างอาคารบุรพาจารย์นะครับหลวงพ่อประเสริฐสิริคุตโตนะครับศิษย์หลวงปู่ผางนะครับซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมได้นำเจริญพรล่าง ซึ่งออกเมื่อปีก่อนของท่านนะครับมาให้เช่าแล้ว วันนี้บอกเลยว่าเจริญพรบนสุดแน่นอนครับนี่ฮะอยู่ในแพ็กเกจสวยๆแบบนี้เลยนะครับงาน พี เอส จี เอ นะครับงานมาตรฐานสากลอยู่แล้วนะครับดูนะฮะดูแพ็กเกจใหม่ครับอยู่ในซองนี้ผมจะแกะให้ชมสักเหรียญนะครับ ขออย่างเดียวฮะอย่าเจอเนื้อเงินนะครับ แกะออกมานะครับ ข้างในก็ยังเป็น โอ้ยังมีซีลอีกนะฮะโอ้โหบอกเลยฮะ รายการนี้มาตรฐานสุดๆครับแกะออกมาอย่าเป็นเนื้อเงินพอ เอาเป็นอะไรล่ะครับนั่นน่ะ โอ้โหลงยาม่วงลงยาจีวรเจริญพรบนนะครับ พิมพ์อธิษฐานจิตนะครับ มาดูกันครับว่าด้านในจะมีกี่พิมพ์นะครับเพื่อนๆครับใครสนใจนะครับบอกเลยครับคืนนี้เจอกันนะครับรุ่นละสามร้อยสามสิบบาทครับ